ลาบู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  ลาบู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 วาย Labubu วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่ม Labubu กันนะคะ ไปจุ่มมาที่Oxford Street อะไรของแม่ Labubu แม่ Labubu แม่อาย Labubu ของแม่ Labubu macaron Labubu macaron Labubu macaron ใครจะเอา Labubu macaron Labubu แม่ Labubu macaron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  คุยเหม็น Labubu macaron ตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ อยากได้ใช่ไหมล่ะ Labubu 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 อ่ะมา ของแม่ไม่ใช่ของกี้อ่ะ เขาบอกว่า ไม่ให้น้องหมาเห็นไหม warning ไม่ให้น้องหมา Labubu สำหรับ human เอ๊ะ ให้ดีไหม แกะดีกว่า Labubu เด็กคนไหนอยากได้ Labubu Labubu ได้ตัวอะไร ตัวอะไรเลือก ตัวอะไรเลือก Secret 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 อ้าย Labubu Secret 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 ไหม Secret ไหม Secret เปล่า Secret เปล่า ทำไมอ่ะ กี้อยากเล่นเหรอ กี้อยากได้เหรอ Labubu อ่ะ อ่ะ อย่าแย่งแม่ Labubu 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 ฉัน เจ้าจอมมาร เจ้าจอมมารเจ้าจะขโมย Labubu ของฉันไปไม่ได้นะ จอมมารเจ้าจอมวายร้าย เจ้านี่คือ เจ้แย่งยา Labubu ของฉันไปไม่ได้นะ เจ้าคือจอมใจร้าย monster เจ้าจะแย่ง Labubu ของฉันไปไม่ได้นะ เจ้าจะแย่ง Labubu ของฉันไปไม่ได้นะ เจ้าคือตัวร้าย ร้ายกาจนะ Labubu Labubu มาลุ้นกันว่าข้างในจะเป็นอะไรเพื่อนๆ What is it? Secret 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 เปล่า ไม่หายไม่หาย อะไรนะ อะไรอยู่ในถุง อะไร สีอะไร กี้อยากได้สีอะไร สีเขียว เขียวไหม สีน้ำตาลไหม Secret ไหม หรือว่าสีนี้ Sesame ไหม ลาบูบู ลิขสิทธิ์แท้จาก Pop Mart ตอนนี้เปิดสาขาที่ Oxford Street ใหญ่มากใหญ่เวอร์ ไปจุ่มมา ตัวละ 17 ปอนด์ 50 เพนนีเพื่อนๆ ไปสุ่มมาจนกว่าจะได้ secret เธอ คนอยากได้อยู่นี่ ช่วยไหม อย่ามา มาลาบูบูแม่ ลาบูบูแม่ อ่ะ แกะ แกะตรงนี้ เออ แกะให้ดีๆ แกะให้ดีๆ แกะ แกะ จับก่อน จับก่อน อันนี้ไม่ใช่น้องกองแกงนะคะ ลาบูบูจาก Oxford Street อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ขอให้ได้ secret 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 ไหม secret secret ไหม secret ไหม ดูพร้อมกัน ให้ดู ให้ดูกัน อ่ะ ดูกัน ดูกัน ดูกันแม่ดู ดูกันแม่ดู อะไร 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 เอ้ย อะไรเว้ย อุ้ย เอ้ย ไม่ให้ดูเว้ย เอ้ย ไม่ให้ดูเว้ย เอ้ย ไม่ให้ดูเว้ย เอ้ย เอ้ย ลาบูบู โอ้โห สีนี้สวย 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 ลาบูบู ลาบูบู ลาบูบูสีเขียว Green Grape น่ารักมาก น่ารักมาก ลาบูบูสีเขียว ลาบูบูสีเขียวชอบมากเลย ลาบูบูสีเขียว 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 ลาบู ลาบู ลาบูบู ลาบูบู มันไม่รักลาบูบูมากกว่าโอกี้มันมีรักลาบูบูแล้ว มันมีหลงรักลาบูบูแล้ว ลาบู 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 สรุปได้ลาบูบูสีเขียวครับ การ์ดอยู่ไหนแล้วว่าเอากี้เอาการ์ดแม่ไปไหน อยู่นี่ หล่นอยู่กับพื้นเลย นี่ ก็การ์ดนะคะ เป็นมาการองเป็น green grape เอานี้ไป ไปเล่นเล่นกระดาษ <laughs> เล่นกระดาษไม่ให้ เอาแบบเอากระดาษไปเล่นสิ อันนี้ไม่ใช่ของออกกี้ <gasps> นี่มันคือลาบูบูแม่ ลาบูบูคน ไม่ใช่ลาบูบูหมา เห็นเปล่าเขาบอกว่าไม่ใช่หมา It's not for dog, it's for adult. ลาบูบูคน ลาบูคน ลาบูบูคน ลาบูบูคน ลาบูคน ลาบูบูลาบูบูลาบูลาบู ลาบู มามามา มามามา มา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 ลาบูลาบู ลาบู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  เจ้าคือ นี่นะคะก็มีตัวนี้ด้วย สวัสดีชาวโลก เราคือลาบูบู เราจะมาจัดการปีศาจบนโลกใบนี้ เจ้าปีศาจหมา ข้าจะจัดการเจ้า เจ้าเป็นปีศาจหมา ข้าคือลาบูบู ข้าคือลาบูบู ข้าคือจอมเทพลาบูบู ไปพลังใส่ปีศาจหมา จึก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  ไปพลังใส่ปีศาจหมา จึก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  ปีศาจหมา ปุ๊บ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  ข้าจะทำให้โลกนี้มีแต่สันติสุข เพราะเจ้าเป็นปีศาจหมา อะไร ข้าคือลาบูบู ข้า เป็น ลาบูบู เจ้าคือลูกหมา ลูกหมา ปล่อยพลังใส่ ปีศาจหมาจุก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  ปล่อยพลังใส่ปีศาจหมา จุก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  เฮ้ ข้าคือลาบูบู ข้าเป็นลาบูบู ลาบูบู เจ้าเป็นปีศาจหมา จำลาบูบูจะขึ้นคอมปีศาจหมา ลาบูบูจะขึ้นคอมหัวปีศาจหมาแล้ว เตะ เตะมัน เตะมันจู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 ปูปูปู ปูปูปู ปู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  ปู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  คุยเหม็น ปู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  ไม่เอาแล้ว พอแล้ว พอแล้ว calm down calm down เดี๋ยวกี้ก็เล่นเล่นเราก็พังอีก พังไปแล้วกี่ตัวฮะ พังไปแล้วกี่ตัว เล่นของแม่น่ะ ให้ดีไหม ของมามี บ๊ายบายก่อน
La bu la la bu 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 la bu la am naughty la bu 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 la la bu bu la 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 bu bu la. I don't listen to mama 'cause I am the la boo boo.